เรื่องผวาปอบ กระหังดุ กับการล้างแค้น บทที่ 1 ความเงียบเหงาที่แฝงด้วยหายนะ หมู่บ้านหนองน้ำคำถูกโอบล้อมด้วยป่าทึบ และทุ่งนาอันกว้างใหญ่มานานหลายชั่วอายุคน ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สงบเงียบ แต่ภายใต้ความสงบนั้น กลับมีเรื่องราวลึกลับดำมืด ที่ถูกเล่าขานกระซิบต่อกันมาอย่างไม่จบสิ้น โดยเฉพาะเรื่องราวของยายคำ หมอผีเฒ่า ผู้ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อน ด้วยข้อหาที่ว่า นางแอบเลี้ยงผีปอบ และแอบทำคุณไสยใส่ชาวบ้านจนล้มป่วยและตายไปหลายราย แม้จะถูกขับไล่ไปแล้ว แต่ความหวาดระแวงก็ไม่เคยจางหายไปจากใจชาวบ้าน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เสียงโหยหวนของสุนัขในยามวิกาลดังระงมผิดปกติ นายพุ่ม ผู้ใหญ่บ้านวัยกลางคน ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกกระสับกระส่าย คืนนั้นอากาศหนาวเย็นผิดปกติ จนขนลุกซู่ไปทั้งตัว รุ่งเช้า ความสยดสยองก็มาเยือน เมื่อพบว่า ควายโทนตัวโปรดของลุงแสง นอนตายอยู่กลางคอก สภาพศพน่าอนาถา บริเวณท้องถูกเจาะเป็นรูโบ๋ เลือดและเครื่องในหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงกลิ่นคาวคละคลุ้ง และรอยเท้าปริศนาขนาดใหญ่ ที่ไม่ใช่รอยเท้าคนหรือสัตว์ทั่วไป แต่มันคือรอยเล็บที่ยาวและแหลมคมจนฝังลึกในดิน ปอบ ปอบมันกลับมาแล้ว เสียงร่ำไห้ของลุงแสงดังขึ้นพร้อมกับความหวาดผวาที่แผ่ซ่านไปทั่วหนองน้ำคำ ทุกคนรู้ดีว่า นี่คือฝีมือของผีปอบที่ตามอาฆาต และคนที่จะสั่งการมันได้ก็มีเพียงยายคำเท่านั้น บทที่ 2 กระหังพเนจร และสัญญาเลือด ข่าวเรื่องผีปอบอาละวาดที่หนองน้ำคำแพร่สะพัดไปถึงหมู่บ้านใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว ไอ้ก้อง หนุ่มใหญ่ร่างกายกำยำ ผู้ที่เพิ่งสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักไปอย่างปริศนาเมื่อไม่นานมานี้ ได้ยินเรื่องราวเหล่านั้น ไอ้ก้องเป็นที่รู้กันในละแวกนั้นว่าไม่ใช่คนธรรมดา เขามีวิชาอาคมแก่กล้า และที่สำคัญ เขาคือ ผีกระหัง ผีกระหังเป็นภูตผีชนิดหนึ่งที่เกิดจากการทำวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำเพื่อให้อาคมเข้าตัวจนไม่สามารถควบคุมได้ มันมักจะปรากฏตัวในยามค่ำคืน มีปีกเหมือนกระด้ง และมีสากตำข้าวเป็นพาหนะในการบินออกหากิน ไอ้ก้องกลายมาเป็นกระหัง เพราะต้องการวิชามาปกป้องครอบครัว แต่สุดท้ายวิชาที่เขาร่ำเรียนมากลับกลืนกินชีวิตเขาไปบางส่วน ไอ้ก้องในร่างกระหัง เฝ้าตามล่าคนร้ายที่พรากชีวิตภรรยาของเขามาตลอด จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาได้บินไปพบกับกระท่อมเก่าซอมเซาะกลางป่าลึก และได้เห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัว ยายคำกำลังทำพิธีมืด ส่งวิญญาณผีปอบออกไปไล่ล่าเหยื่อ และในพิธีนั้นเอง กระหังไอ้ก้องก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบสลาย ยายคำกำลังใช้เสื้อผ้าและเส้นผมของภรรยาของเขาเป็นเครื่องรางในการอัญเชิญผีปอบ นั่นหมายถึงว่า ยายคำและผีปอบของนาง คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของภรรยาของเขา ความแค้นที่สุมอยู่ในอกของไอ้ก้องปะทุขึ้นราวกับไฟบรรลัยกัลป์ ในคืนนั้น กระหังไอ้ก้องตัดสินใจบุกเข้าหานางยายคำทันที การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด อาคมของทั้งสองฝ่ายปะทะกันจนต้นไม้หักโค่นลง ผีปอบที่ถูกอัญเชิญออกมาเข้าโจมตีกระหังอย่างบ้าคลั่ง แต่กระหังไอ้ก้องแข็งแกร่งกว่าที่ยายคำจะคาดคิด ร่างกายที่เหี้ยมเกรียมของเขาพุ่งเข้าใส่ยายคำอย่างรวดเร็ว ก่อนจะใช้สากตำข้าวฟาดไปที่ขมับของนางจนสลบแน่นนิ่งไป ผีปอบที่เชื่อมโยงกับเจ้านายก็อ่อนแรงลงทันที ไอ้ก้องไม่ฆ่ายายคำ แต่เขาจับนางไว้พร้อมกับออกคำขู่ด้วยเสียงแหบหอยว่า เจ้ากับปอบของเจ้าต้องชดใช้ความผิด จงไปจัดการพวกที่ทำร้ายข้ากับเมียก่อน แล้วข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า ยายคำที่อยู่ในสภาพหมดอาคม หวาดกลัวจนตัวสั่นเทิม นางไม่มีทางเลือก นอกจากต้องทำตามคำสั่งของกระหังดุตนนี้ บทที่ 3 การล้างแค้นที่สยองขวัญ ไอ้ก้องพาตัวยายคำกลับมาที่หมู่บ้านหนองน้ำคำ เขาไม่ได้ต้องการทำร้ายชาวบ้าน แต่เป้าหมายของเขาคือการล้างแค้นคนที่เคยทำลายชีวิตของเขาและภรรยา และคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือ นายพุ่ม ผู้ใหญ่บ้าน และกำนันเสริม ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ที่เคยใช้อำนาจและเงินตราบีบบังคับภรรยาของเขา จนเธอต้องตรอมใจตาย ยายคำจำต้องทำตามสัญญาเลือด นางเรียกผีปอบให้เข้าสิงนายพุ่มและกำนันเสริมในยามค่ำคืน ผีปอบที่แข็งแกร่งขึ้นเพราะความแค้นของกระหังทำงานได้อย่างรวดเร็วและอำมหิต ในคืนแรก นายพุ่ม ผู้ใหญ่บ้านถูกพบเป็นศพในสภาพน่าเวทนา ร่างกายซูบผอมซีดเซียว เหมือนคนโดนดูดเลือดไปจนหมดสิ้น ชาวบ้านที่มามุงดูศพต่างก็พากันพูดว่า ผีปอบมันทำร้ายผู้ใหญ่บ้าน เพราะผู้ใหญ่บ้านอาจเป็นคนใจบาป คืนต่อมา กำนันเสริมก็มีชะตากรรมไม่ต่างจากนายพุ่ม เขากรีดร้องโหยหวนตลอดคืน ก่อนจะสิ้นใจตายในสภาพที่แย่ยิ่งกว่านายพุ่ม การตายของทั้งสองคนทำให้ชาวบ้านที่เคยหวาดกลัวผีปอบ กลายเป็นความสะใจเงียบเงียบ เพราะทุกคนรู้ดีว่าสองคนนี้เป็นคนไม่ดี กระหังไอ้ก้องเฝ้ามองทุกอย่างอยู่บนยอดไม้ เขาเห็นการล้างแค้นที่สมบูรณ์แบบ เขาไม่จำเป็นต้องเปื้อนเลือดด้วยมือของตัวเอง และผีปอบของยายคำก็ได้ชดใช้ความผิดของตัวเองไปพร้อมกัน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ กระหังไอ้ก้องก็ปรากฏตัวต่อหน้ายายคำอีกครั้ง เจ้าได้ทำตามสัญญาแล้ว เสียงของกระหังแหบพร่า แต่ความผิดของเจ้าในการทำลายชีวิตคนอื่น มันไม่ได้จบแค่นี้ เจ้าต้องชดใช้ด้วยการช่วยเหลือผู้คน ไอ้ก้องไม่ได้ฆ่ายายคำ แต่เขาสาปให้นางไม่สามารถใช้มนต์ดำทำร้ายใครได้อีกแล้ว และหากนางคิดจะทำชั่วอีกครั้ง วิญญาณของผีปอบที่นางเลี้ยงไว้ ก็จะย้อนกลับมากินร่างของนางเอง ยายคำในสภาพที่สิ้นไร้ไม้ตอก ได้แต่รับคำสั่งด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะหายตัวไปจากหมู่บ้าน เพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการทำความดีเพื่อไถ่บาป บทที่ 4 ความสงบสุขที่ถูกซื้อมาด้วยความสยองขวัญ หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญผ่านพ้นไป ความสงบสุขก็กลับคืนสู่หมู่บ้านหนองน้ำคำอย่างแท้จริง การตายของผู้นำที่ชั่วร้ายและอำนาจมืดทำให้หมู่บ้านถูกชำระล้างอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนกระหังไอ้ก้อง เมื่อความแค้นได้คลี่คลายลง เขาก็ไม่ได้ต้องการทำร้ายใครอีกต่อไป เขากลายเป็นผู้พิทักษ์เงา ที่เฝ้าดูแลหมู่บ้านในยามค่ำคืน หากมีคนชั่วคิดจะทำร้ายชาวบ้านที่บริสุทธิ์ กระหังดุตนนี้นี่แหละ ที่จะเป็นผู้ลงทัณฑ์ เรื่องราวของผวาปอบ กระหังดุ กับการล้างแค้น จึงถูกเล่าขานต่อ